เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม BBQ Gamer อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมก็มีคลิปตัวอย่างของ Battle Pass ซีซั่นใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมแหม่แหม่แหม่ตอนนี้ซีซั่นที่ หก เนี่ยมันยังไม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็มีคลิปหลุดออกมาอีกแล้วนะ ซึ่งในซีซั่นใหม่นี้นะครับ มันจะออกไปในแนวธีมญี่ปุ่นหน่อยนะครับผมจะมีพวกชุดกิโมโนชุดนินจาพวกนี้นะครับสวยๆกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งถ้าหากใครที่อยากหาชุดสวยๆชุดเท่ๆทั้งของโปเกมอนแล้วก็ของเทรนเนอร์เนี่ยผมแนะนำให้จัด Battle Pass เลยครับ คุ้มสุดๆแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ จากในคลิปเราก็จะเห็นว่ามาในธีมญี่ปุ่นนะครับผม ก็จะเป็นชุดกิโมโนทั้งของเทรนเนอร์แล้วก็โปเกมอนนั่นก็คือคาเมกหรือว่า blastoise นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ต่างๆของ Holowear หรือว่า skin ชุดนี้นะครับ ก็สวยเลยนะ ลายเส้นมันมาในแบบแนวการ์ตูนนะครับผมการใช้ move ต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ คือมันจะต่างจาก skin ธรรมดาเยอะมากเลยนะครับผมเอฟเฟกต์การ dunk อะไรพวกนี้นะ สวยงามกันเลยทีเดียวสำหรับ blastoise นะครับ ส่วนชาลิซาหรือว่าลิซาดอนเนี่ยเขาก็จะใส่ชุดเป็นนินจานะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าเหมือนกับ Battle Pass ก่อนๆนะครับผม ชุดที่เป็นของโปเกมอนชุดรองลงมาเนี่ยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมออกมานะครับ จะมีแค่ชุดให้เราใส่สวยๆแค่นั้นครับ ส่วนของเทรนเนอร์ก็จะเป็นชุดกิโมโนออกแนวญี่ปุ่นชัดเจนแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นธีมดอกซากุระออกมาด้วยนะสำหรับ Battle Pass ใหม่อันนี้นะครับ ผมก็คิดว่าอาจจะเป็น Battle Pass ซีซั่นที่ เจ็ด ก็ได้นะครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยเขายังไม่บอกมานะว่ามันจะเป็นซีซั่นที่เท่าไหร่ ยังไงก็ต้องรอทางทีมงานเขาประกาศออกมาอีกทีนึงนะครับผมรอให้ใกล้ๆหมดซีซั่นที่ หก ก่อนละกัน ก็น่าจะมีข่าวออกมานะสำหรับ skin ของเทรนเนอร์แล้วก็ Holowear ของโปเกมอนเซตนี้มันก็จะออกเป็นแนวสีขาวม่วงและก็น้ำเงินนะครับสวยๆกันไปเลยนะสำหรับใครที่ชอบโปเกมอนทั้งสองตัวนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับขนาดคลิปตัวอย่างเนี่ยยังออกมาสวยงามขนาดนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเล่นจริงเนี่ยมันจะสวยถูกใจสักขนาดไหนจริงไหมถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปข่าวสารดีๆใหม่ๆมาแนะนำแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ ครับ